ให้อภัยตัวเองได้ชีวิตนี้มีความสุข ใครเคยผิดพลาดบ้าง ใช่ ฉันเคยผิดพลาด แล้วเคยผิดพลาดแล้ว ใครบ้างที่ไม่เคยผิดพลาด คงหาได้ยากว่าใครไม่เคยมีความผิดพลาด แต่แล้วผิดพลาดแล้วเป็นอย่างไร มันเจ็บปวด ฉันรู้ว่าฉันเคยทำผิด แต่ทำอย่างไรที่ฉันจะต้องออกจากความผิดพลาดนี้ได้ เธออภัยให้ฉันหน่อยได้ไหม ใช่ ฉันอภัยได้ ให้คนอื่นอภัยได้ แต่เขาจะอภัยให้เราได้จริงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม อันนั้นเราก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ ถ้าเราอภัยให้ตัวเองล่ะ เรารู้จักอภัยให้ตัวเอง แล้วไม่ต้องรอการอภัยให้จากคนอื่น ชีวิตเราจะไปต่อได้อย่างดี แล้วเราจะไม่ต้องรู้สึกว่ารอการให้อภัยจากใคร แต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราผิดพลาดเรื่องอะไร และเราทำการให้อภัยตัวเองได้ เพราะว่าคนอื่นให้อภัยเราไม่เท่ากับที่เราจะให้อภัยตัวเราเอง